ในวันที่ฝนตกแล้วก็ลมแฮงแฮงเด้พี่น้อง ตกตั้งแต่ตอนกลางคืนพู้นน่ะ ยามกลางคืนข้อยก็เป็นสีนอนบ่หลับแหม ลมแฮงหลายก็ได้ บ่อนเฮ็ดงานกับหม่องพักนั่นก็อยู่บ่ไกลกันเด้พี่น้อง ย่างมาแป๊บเดียวก็ฮอดบ่อนเฮ็ดงานแล้ว ในส่วนของเรื่องฝนมันก็บ่ใช่ปัญหาในการเฮ็ดงานดอกพี่น้อง ปัญหาก็คือมันขี้คร้านนี่ล่ะ ฝนตกแบบนี้นะ อากาศก็หนาวๆจั่งซี้ มันก็สิอยากนอนซั้นตั่ว ก็ได้แต่คิดคือเก่าหั้นล่ะจ้า ก็ต้องลงมาเฮ็ดงานคือเก่า แม่นฝนสิตกแฮงส่ำใดก็ต้องได้ลงมาเด้พี่น้อง จั่งซี้ล่ะจ้า เฮ็ดงานอยู่ในฟาร์มหมู ส่วนไผที่อยากมาเฮ็ดงานฟาร์มหมูก็คิดเบิ่งดีๆเด้อจ้า ถ้าไผมักหยุดวันเสาร์อาทิตย์นี่ ฟาร์มหมูนี่น้อยนักน้อยหนาเด้ที่สิได้หยุดวันเสาร์อาทิตย์ แต่ว่าเฮาสองคนนี่ก็คือบ่ซีเรียสแล้วล่ะจ้า เรื่องวันหยุดนี่ก็อยู่นี่มาหลายปีก็จนชินแล้วล่ะจ้า เพราะว่ายามเฮ็ดงานเฮาสองคนน่ะ มันก็สิมีทั้งมื้อหนักแล้วก็มื้อเบาเนาะ ส่วนมื้อใดที่เฮาเคลียร์งานเสร็จเรียบร้อยไวจั่งซี้ เถ้าแก่เพิ่นก็ให้นั่งพักอยู่จ้า ก็ถือว่าพักไปในตัวหั้นล่ะจ้า แล้วก็เทิงเวลาพักมันก็หลายนำเนาะจ้า เฮ็ดงานฟาร์มหมูก็ได้ ก็เลยอยู่กันได้โดนแหน่ ลงงานมาเช้านี้หน้างานของผู้ชายกับผู้หญิงก็คือแยกย้ายกันไปเฮ็ดเด้จ้า ส่วนผู้ชายน่ะเพิ่นก็จะไปขายหมูแล้วก็ย้ายหมูเนาะจ้า งานของตุ้งก็สิมาดูแลเลี้ยงลูกหมูน้อยที่มันยังอยู่กับแม่เพิ่นเนาะจ้า แต่ว่าถ้ามีแม่หมูคลอดลูก ตุ้งก็สิดูแลทำคลอดหมู หลังจากที่ตุ้งเคลียร์งานของตุ้งเสร็จเรียบร้อยเนาะจ้า หันมาทางนี้ผู้ชายเพิ่นก็ย้ายหมูกันเสร็จเรียบร้อยพอดีเนาะจ้า บัดนี้นายช่างเก่งลาวก็แยกไปผสมอาหารเด้อค่ะ หน้าที่ต่อไปนั่นก็คือการทำความสะอาดหลังจากที่เฮาย้ายหมูออกไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว หลังจากที่เคลียร์งานอิหยังเสร็จเรียบร้อยเนาะจ้า ก็สิประมาณ 10 โมงกว่าพอดี มันก็เริ่มสาย ก็สิใกล้เวลากินข้าวเที่ยงพอดีเนาะจ้า ตุ้งก็สิได้มาทำความสะอาดรอนายช่างเก่ง เพราะว่าคอกหมูทุกคอกอยู่นี่ หลังจากที่เฮาย้ายเปลี่ยนคอกจั่งซี้ เฮาก็ต้องทำความสะอาดก่อนที่สิย้ายลูกหมูเข้ามาในรอบต่อไปเนาะจ้า เว้าเรื่องการทำความสะอาดคอกหมูนี่ แต่ก่อนแต่กี้นี่ตุ้งก็คือแทบสิบ่ได้เฮ็ดนำเพิ่นเลยเด้จ้า ตั้งแต่ขึ้นเงินเดือนนี่ คันได้จับได้บายอิหยังซ่อยแล้ว เถ้าแก่เพิ่นก็ว่าตุ้งเฮ็ดได้หั้นนะ เพิ่นก็เลยปล่อยให้ตุ้งเฮ็ด แต่ว่างานทำความสะอาดคอกหมูน่ะมันก็บ่ถือว่าเป็นงานหนักดอกจ้า ก็ถือว่าซ่อยงานผัวเจ้าของไปนำหั้นล่ะเนาะ เพื่อนายช่างเก่งลาวสิเคลียร์งานอิหยังเสร็จเรียบร้อย เพื่อลาวสิได้มาทำความสะอาด มันก็กินเวลาไปหลายหั้นนะ งานอันใดที่พอสิเฮ็ดซ่อยนายช่างเก่งได้ก็สิมาซ่อยเพิ่นเฮ็ดแบบนี้เป็นประจำหั้นล่ะจ้า หลังจากที่นายช่างเก่งลาวทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยเนาะค่ะ ลาวก็จะมาเช็คเบิ่งโคมไฟของลาวหั้นล่ะ แล้วก็สิมาเสียบปลั๊กแล้วก็เปิดทิ้งไว้ เพราะว่าพื้นที่ทำความสะอาดในช่วงหน้าหนาวนี่มันก็สินานแห้งเนาะค่ะ ต้องเร่งฟ้าวให้พื้นมันแห้ง เพราะว่าเฮาทำความสะอาดช่วงเช้าแล้ว ช่วงบ่ายเฮาก็สิย้ายหมูเข้ามาเลย เพราะว่ามีหมูรอย้ายเข้าคอกนี่หลายหลายพี่น้อง เลี้ยงไว้อยู่ในห้องคลอด เพิ่นบ่มีคอกว่างหั้นนะ หลังจากที่เคลียร์งานช่วงเช้าเสร็จเรียบร้อย ก็ฮอดเวลามาพักกินข้าวเที่ยง แต่ว่ากำลังจะมาพักกินข้าวเที่ยง โอ้ย ลมอิหยังก็มาลมแฮงอุบาทว์อุบาทว์ ข้อยกับนายช่างเก่งนะกำลังสิย่างเข้าห้อง แต่ว่าเถ้าแก่เพิ่นก็ยังเฮ็ดงานอยู่เด้ บัดนี้หลังคาคอกหมูเปิดออกพี่น้อง บัดเทื่อนี้ โอ้ย ก็เลยบ่ได้พักกินข้าวเที่ยงเลย นายช่างเก่งกับเถ้าแก่ก็เลยได้ขึ้นไปซ่อมหลังคาซะก่อน แต่ก็คือว่าหั้นล่ะเนาะ หลังคาคอกหมูนี่มันก็โดนหลายปีแล้วเด้ แต่ก็บ่ได้เห็นเถ้าแก่ขึ้นไปซ่อมจักเทื่อ เห็นแต่นายช่างเก่งเพิ่นเอาไปอัดฮอยรั่วล่ะจ้า หม่องหลังคาหม่องใดมันรั่วนายช่างเก่งเพิ่นก็ขึ้นไปซ่อมอยู่ เมื่อ 2-3 ปีที่แล้วนะ แต่ว่ามื้อนี้มันก็ลมแฮงอีหลีพี่น้อง ลมแฮงแฮงจนกว่าหลังคาเปิดพู้นล่ะ หมู่เจ้าว่ามันลมแฮงส่ำใด งานของเฮาสองคนในมื้อนี้ก็จะประมาณนี้ล่ะค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนเนาะค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย